คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับบุคคลท้องแก่ที่ยังไม่คลอด เพราะอาจหัวเราะจนลูกไหล และไม่เหมาะกับคนที่กำลังมีเซ็กส์ เพราะแทนที่จะค้างอ้างอ้างจะกลายเป็นหัวเราะแทน อีอี
เอาล่ะ
เออ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ ถามว่าผมจะทำอะไร ผมจะทำก็คือ ขนมปังนะครับ เอ่อ เรียกว่าอะไรดีแซนด์วิชอ๋อแซนด์วิชไส้ไข่มาโย yeah สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือมีไข่ ไข่ต้ม ไข่ต้ม มายองเนส มายองเนสยี่ห้อนี้นะฮะ คราฟต์เห็นปะ อร่อยสุดยอดบอกเลย กินเปล่าๆยังได้ คือผมอะปกติเป็นคนไม่ชอบมายองเนสไง พอกินยี่ห้อนี้เข้าไปเนี่ยแบบ แม่งเอ้ยพระเจ้า แบบว่า ลอยขึ้นไปบนสวรรค์ แล้วก็มีเกลือ เพราะถ้าใส่แต่มายองเนสอย่างเดียวเนี่ย มันจะ เป็นรสชาติมายองเนสอะ เออ เออรสชาติมายองเนสอะใส่เกลือเข้าไปหน่อยให้มันกลมกล่อม แล้วก็ขนมปัง อือฮึ แกะแป๊บ แล้วเราจะทำไงก็คือเราจะบดไข่ก่อน มาครับ พอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็จะใส่มายองเนสเข้าไป ค่อนข้างเยอะนะครับ คือใส่จนมันเปียกอะ
อืมชิมก่อนไหม
อ่ะชิมอ่ะ ทำอะไร มันอร่อยมากครับ ขึ้นสวรรค์มา
อืมติดปากมึงเลย
ขึ้นสวรรค์ไปเจอยมบาลมา ไม่ ยมบาลอยู่ในนรก เล่นเองแก้เองนะฮะ บรรยากาศอย่างนี้เดี๋ยวผมเพ้อแน่
หลับแน่
ๆ ฮะ
ๆหลับแน่
เพ้อก่อนหลับแน่ๆ ไอ้หลับมันหลับอยู่แล้ว นี่กี่โมงละ เดี๋ยวเราขอทำร้าย ผู้คนก่อน อยากจะนับเธอเป็นแฟน เกลือนิดหนึ่ง มา ใส่เกลือมือต้องแห้งนะฮะ เราจะต้องใช้มือจับ ไม่งั้นมันเยอะเกินไปแน่นอน เล็บยาวเกลือติด
รู้สึกมึงตัดไม่ใช่เหรอ
ตัดมือสามเล็บ
ที่เหลือล่ะ
ยัง
เอาไปทำอะไร
ขี้เกียจ
ขี้โม้
มึนหัวไงเบลอ
อ๋อ
เหตุจากศูนย์สามเจ็ด
รู้สึก เมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้
หึ อะไรวะ
เมื่อกี้บอกไปแค่ขี้มูก
ไม่ไม่ไม่มันตัดไม่ได้จริงมันแบบ เฮ้ยเอ้ยมึนหัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขี้มูกพ่อมึง
แค่ขี้มูก
ไม่ไม่ไม่
เมื่อกี้ก่อนถ่ายแล้วนอนแคะขี้มูกจมูกบาน
เดี๋ยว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  เดี๋ยว เขามีอุปกรณ์
อุปกรณ์อะไร
ไม่รู้
อืมดูสี โอ้ใกล้ไป
เหลืองแบบซีดไปเลยวะ
อร่อยไหม
มึงลองเอง
ตักไปเลย
แต่ถ้าถามกูว่ามันได้เลย
อืม ก็ได้อยู่ ถ้ากลัวใส่ไมโยเพิ่ม
ใส่เพิ่มไหม
มันจืดไปหน่อย
ในสถานะแฟนของเธอ ฮึ ฮึฮึ ควักเลยแล้วกัน แตวแตวซะหน่อย กี่โมงวะ โอ้ตีหนึ่งครึ่งเจ้า ใครจะมานั่งทนหิวดูวะเนี่ย ไม่ทันทำร้ายคนแล้วฮะ เอาไม่เป็นไรเอาไว้ทำร้ายตอน breakfast แล้วกัน ไม่ไม่เราไม่ตื่นอยู่ดีอ่ะ
ตื่นมาเขา lunch time
อาจจะบ่ายแล้วก็ได้ตื่นมา
อืม
โอเค ก็ ทำให้ดูต่อก็ได้เผื่อท่านผู้ชมทำไม่เป็นเอาไข่ใส่ขนมปัง ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าทำไม่เป็นนะ เป็นแล้วไม่เป็นไรอยากทำฮะให้มันครบออกมาเป็นเมนู นะป้ายเข้าไป อย่าได้ใส่น้อย ถ้าใส่น้อยมันจะไม่เต็มปากเต็มคำแต่ถ้าใส่เยอะไปก็ กัดทางนี้ก็จะพุ่งออกทางนี้ นะครับ ก็คือทาให้มันทั่วนั่นแหละ เหมือนแยมเลยหลักการเดียวกัน จริงๆนะเนี่ย ใส่ดีแล้วกัน วานแว้นแว้นแว้นไปปากเกร็ด พระเดชใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ปิดฝามันนะฮะ นี่เสร็จแล้ว อืม เจ้า มันเป็นเมนูง่ายๆที่จะพาผมขึ้นสวรรค์ พอแล้วดิ ครับครับผม